มื้อนี้ทรายสินึ่งไก่สู่กินจ้า สมุนไพรจ้ะใส่บักพริกพร้อมให้มันแดงๆ แต่งองค์ทรงเครื่องทอดแกง ผ่านครึ่งไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะใส่ลงไปเลย
ข้านยบซะละพี่น้องครับ
โอ้
น่ากิน
ขาแม่พอ มันจะฉีกอยู่ค่ะ
นี่ได้ระบาดโทษทีพี่น้องนะครับ
จักอีหยัง
สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับ มื้อนี้ว่าละนึ่งไก่ครับนึ่งเป็นโตนี่แหละครับอะไรมีออกเป็นชิ้นเป็นเผลอเล็ดนึ่งมัดนี่แหละครับ
นึ่งไก่อบสมุนไพรทั้งตัว
สมุนไพรเตรียมไว้เรียบร้อยครับพี่น้อง
ไก่คือเหลืองงามแท้
งามอยู่ไก่ตัวนี้เป็นตาแซ่บ
เนาะ ไก่บ้านจ้าพี่น้อง
ไก่บ้านของแท้เป็นตาแซ่บขนาดเลยเหลืองไม่หิ้ว
จ้า เครื่องสมุนไพรของเราจ้ะ ตะไคร้ใบมะกรูด
พอเราเอามีดกรีดบางๆให้จังหน่อยเนาะให้เครื่องหอมมันเฮาข้างๆได้เลย
นี่ จ้าโอเค
น้ำครับพี่น้อง เจาะน้ำครับพี่น้อง ได้ประมาณเท่าไหร่แล้วก็ครับ30กว่าเมตรได้แล้วครับ35แล้ว มันก็ได้35 เมตรครับตอนนี้
อ๋อ
กำลังเจาะอยู่ ว่าต้องได้เอาน้ำมาซอยเพราะว่าน้ำประปามันไหลแห้งครับเพราะว่าตอนเจาะนี่ต้องอาศัยน้ำเลย
น้ำมัน
น้ำเลี้ยงไปเรื่อยๆ จนกว่าเราได้เป้าหมายพุ่นละครับพี่น้อง ก็เลยเอาถังเสื้อซาเล้งแล้วก็เอาน้ำมาแต่ในบ้านพุ่นละครับเพื่อนายตั้งเพิ่น โอ้เพิ่นก็มีเสื้อเด้ <laughs> เพิ่นว่ามันเกิง <laughs> โอ้นายตั้งที่โดนแดดเด้อเพิ่นว่าเดี๋ยวตักน้ำมาแต่ถังมันหมดก่อนพี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้อง มาค่ะมื้อนี้ทรายสินึ่งไก่สู่กินจ้า นึ่งไก่แบบ สมุนไพรจ้ะใส่บักพริกพร้อมให้มันแดงๆเมนูคิดอยากเด้อจ้ามื้อนี้อยากกินแบบนึ่งไก่เป็นโตนึ่งมาเปื่อยๆแล้วก็ฉีกหม้องขามันออกคือสิแซ่บมีตะไคร้จ้ามีข่ามีใบมะกรูดกระเทียมหอมแดงใส่พริกถ้าผู้ใดบ่อยากให้เผ็ดก็บ่ต้องเอาพริกใส่จ้าแล้วก็มีอันนี้สำหรับโรยหน้าแล้วก็อันนี้ไว้ยัดไส้จ้ะ
บ่ได้ยัดท้องบ่ครับ
บ่จ้ะ
ไส้มันคือสิยัดได้อะนะ
ก็สิลองเบิ่งค่ะ
ไส้มันน้อยๆตะไคร้อันบักใหญ่ไหมครับ
อย่ามายากนำ ตำสมุนไพรแบบมุนๆเด้อไอ้ตำเด้อ
มอบหมายงานให้ตั้มบ่ครับ
แม่น <laughs> บ่ได้เว้าสู่ฟังแต่บอกให้เฮ็ด สิดังไฟ
สวัสดีครับพี่น้อง FC สุผู้สุคนครับผม
ไปทำหน้าที่ ดังไฟก่อนจ้ะ แหลกๆเด้อ
ครับผม เดี๋ยวถ้าไปปิดกล่องให้ได้เลยครับ
ฮะ เขาพอแล้ว เป็นอัน แผนกเกี่ยวกับข้าวเอิญนี่ยัง ชลประทานค่ะช่วงนี้ <laughs> สร้างน้ำสร้างหนอง
ตัดไอ้เรื่องนี้ไหนมันยาวก็ตัดออกหมด
สียาวไปสิใช่คลิปบ่มียาว ถ้าเนี่ยไปฝากกินขนมกรุงเทพอยู่ถึงจะซื้อมาฝากใหญ่บ่บุ มะลิก็กินไก่เหมือนกันจ้า มะลิกินไก่ต้มซีอิ๊วค่ะวันนี้ น่องไก่ต้มซีอิ๊ว หอมๆ ปิดไว้ กรมชลประทาน ค่ะทุกคน แต่ว่าเราจะเปลี่ยนมาใส่อันกระแบะนี่จ้ะ มันจะได้พอดีใส่ซื้ออู้เอาตักล่วง โอ้ my gosh เดี๋ยวจัดคนระเบียบก่อน มา สิ่งสำคัญใส่ลงไปก่อนจ้ะ ผงนัวแล้วก็ ใส่รสดีรสไก่ลงไปสักหน่อยนึง สิปรุงในโคกพร้อมกับเครื่องแล้วจั่งสิเอาไปอบไก่จ้ะมันสิมีความเข้าน้ำเข้าเนื้อ เกลือค่ะ
ใส่เกลือสีนักๆเลยลูกมันแซ่บ
น่ะ
สายเค็ม
ใส่เกลือ <laughs> ใส่เกลือแม่ก็ไปแกงหยอดน้ำปลา ปลานิดหน่อยค่ะ เด้อ
ลองเลยไม่เงิน
แล้วเราก็ จะทำการ คลุกเคล้าเครื่องก่อนจ้า
แม่ดื่ม
เดี๋ยวครับ
เลย
แต่งองค์ทรงเครื่องทอดแป้ง โอบเข้าไป
น้ำมีทันได้เสิร์ฟไฟก็หอม
หอมไปเถอะพอ
หอมนะลูกใส่สมุนไพรใส่มันหอมก็ได้
อันนี้ก็พอก็จะบังตามโตจ้ะเครื่องมันเข้า
เครื่องในมันเอาไปเยอะเอาไปเครื่องสีมันเอาไปนั้น
เอาเข้าไปในนี้พร้อมจ้ะ
เอาไปเพื่อใส่ลูก
คือว่าเป็นไก่ที่งามมากๆเลยสี
สีสวยมากเลยค่ะ พอซาสิเอาตะไคร้ยัดเข้าไปในนี้อีก
โอ้
นี่ สอดไส้เข้าไป
เต็มคาราเบล
หูจักสิหวานเสียว่าหยัง
แซ่บแล้วเห็นแต่เด็กน้อยของเรา
ไอดินเนอะ
โอเห็น
เต็มคาราเบล
เพิ่นก็เข้ามาแต่สวนครับพี่น้องเอาน้ำไปเอื้อน พ่อใหญ่รัฐ บาดาลเจาะน้ำเฮอครับ เพิ่นก็อยู่บ้านแจนแล่นนี่แหละครับพี่น้องเพิ่นเลยจะเจาะน้ำซะนี่ก็โอ้ทรงนาแล้งนะนี่มันก็มีปัญหาอยู่เด้อเรื่องน้ำครับ ติดต่อเพิ่นได้ครับผมท่านได้ถามเบอร์เพิ่นได้ โอ้เบอร์เพิ่นก็เฮือมาอยู่เพิ่นลืมเบิ่งอยู่หั่น <laughs> พ่อใหญ่รัฐบาดาลครับบ้านแจนแล่นบ้านใกล้เคียงมาหาพระหลดอยู่บ้านแจนแล่นนี่แหละครับ ได้การเจาะน้ำนะ แต่ก็รอลุ้นอยู่ <laughs> รอเบิ่งผลสำเร็จครับพี่น้องแต่ว่าบ่อข้างเคียงเพิ่นเอ็ดมาก็ถือว่าโอเคมาทุกบ่ออยู่ ถือว่าได้การ
<laughs> ค่ะซึ่งไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะใส่ลงไปเลย เดี๋ยวใบมะกรูด
อัดลงไป
ใส่ลงไป โอเคค่ะนึ่งไว้นี่ประมาณ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงจ้ะแต่ว่ามื้อนี้มันอาจจะสุกยากกว่าปกติเพราะว่าสาเหตุเป็นโต
เอา ชั่วโมงเลยลูก
แม่น
เอาชั่วโมงนึงรถพอดี สาลีนึ่งไว้ก็แต่เมื่อวานนี่แต่ว่าหวานแซ่บขนาด นี่ก็ สร้างไฟเพิ่นบอกเอามาฝาก แม่นได้หลุดเนาะ
แม่น
สร้างซิดบัน โนนศาลาผู้แหลนสร้างพุ่นละ เพิ่นซื้อมาฝากแซ่บๆหวานดี
หลาย หลายสร้างแต่เฮียนพอหน่อย
<laughs> เอ็นเอาเลยเนาะ
สร้างเฮือนสร้างไฟสร้างน้ำ
เฮาเอ็ดมีเป็นเด้ สร้างน้ำกับคือพ่อน้อยเป้าหมายอย่าเอาไว้หดต้นไม้ต้นไร่ครับมันแห้งมันแล้งน่ะจะดูต้นไม้ ใส่น้ำหยดกับน้ำประปาก็มีพ่อใส่ครับพี่น้องมือไหลมือไม่ไหลห่อ มันก็เราได้เจาะแล้วสนุกพอดี ลูกเขยลูกสาว เพื่อไปหา เครื่องเจาะมาเจาะพอดีได้พญายรัตครับพญายรัตบาดาลมาจะแล่นนี่นะ เอาถ้าเบิ่งผลงานเราก่อน
มื้อนี้เป็นอึมครึมอึมครึมเนาะครับ
เอ้าค่ะเพิ่นบอกว่าฝนจะตก มื้ออื่นอยู่หมู่บ้านนี่สิมีงานบุญเจ้าปู่ค่ะ บุญประจำปีเลี้ยงเจ้าปู่
ส่วนพี่น้องมาเอาบุญนะครับไส
ก็สิมีหมอลำแล้วถ้ามื้อแลงฝนตกหม้องเบิ่งหมอลำก็สิเป็นขี้ตม
อันนี้สิไปเต้นอาหารบ่ครับ
จบข่าว ไปค่ะ <laughs> รอส้มได้เลย <laughs>
นี่ครับพี่น้อง น้องพลอยครับผมน้องพลอยสวัสดีจ้า
ฮัลโหล อันนี้ได้เลขามาใหม่ค่ะ จากต่างประเทศ
<laughs>
ไอที่ละยูดูเมืองเด้อผู้สาวต่างประเทศ
<laughs>
แล้วก็มื้อนี้เป็นมื้อที่เฮาส่งของพร้อมเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนสินค้าพ่อน้อยซอยเดิมเด้อจ้านี่ค่ะมื้อนี้ก็ส่งออกหลายพ่อได้เงินไปอันมื้ออื่นซายสิเฮ็ดโรงทานไอติมงานเจ้าปู่ค่ะงานบุญเจ้าปู่ พี่น้องมาเอาบุญนำกันเด้อค่ะเด้อ ไปค่ะ สินค้าที่ออกหลักๆในมื้อนี้ก็คือปลาแดกตอนจ้าพี่น้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่ได้รับสินค้าไปแล้วแล้วก็มารีวิวว่าปลาแดกพ่อน้อยตรงปกหอมแซ่บนัวเฮ็ดแนวกินแซ่บขอบคุณหลายๆจ้าผู้ใดยังพันเคยลองก็ลองเบิ่งเด้อจ้าเด้อปลาแดกพ่อน้อยซอยเดิมเป็นปลาแดกตอนปลาสอยตัดหัวตอนนี้มีแค่ปลาสอยจ้าปลากระดีบ่มีเด้อ แซ่บจ้าพี่น้องบ่เหม็นคาวมักนานแรมปีคือกันแล้วก็แจ่วแมงดาแจ่วบองเฮากะตอนนี้คือขายดีมากๆเลยขอบคุณทุกคนอีหลีค่ะ แจ่วปลาร้าแมงดาซึ่งเป็นสินค้าขายดี
เอาเป็นหยังครับแต่ก็สิถ่ายเบื้องหลังว่าซะเห็นงานนั่นสิแหมครับ
ไม่เอา เนี่ยงานมันไม่มีคุณภาพอ่ะ
เอา แต่ก็สิถ่าย
เอาแค่นั้นแหละไปเลย
<laughs> คือบ่ปิดพัดลมนะครับมันก็สิเสียงฟู่ๆตัว เฮาสิได้อั่นหยังกินนั่นเฮาสิได้แจ่วหยังกินกับบัด
เออ <laughs> บอกจังสิถึกแล้ว บางอย่างเราล้ำผิด อันนี้นี่เป็นแจ่วปลาแดกบอง ที่ว่ามันติดออกจากเครื่องบดที่มันบ่ได้ละเอียดนะจ๊ะพี่น้องเฮาก็แยกออกจากที่ขายให้พี่น้อง เคยคิดว่าต่อไปในอนาคตสิเฮ็ดแจ่วบองแบบแห้งนะต้องคล้ายๆน้ำพริกนรกขาย
เฮยอยู่
นี่เด้อใกล้แล้วเด้อพอ
เพิ่นคือว่าเอิ้นดีๆนะครับน้ำพริกสวรรค์จังซี่ได้บ่ครับ
เอา
ก็สิตั้งใหม่อยู่คันสิเฮ็ดคันสิขายก็
มันก็ เราก็ ต้อง โค้งถึงจนมันเป็นผงบ่ประมาณนี้บ่
แม่นขวดจนมันแห้ง แล้วก็สิ กินคู่กับแจ่วแมงดาพ่อน้อยซอยเดิมจ้ะ
แจ่ว
แจ่วตีกลับค่ะ
แจ่วปลาร้าแมงดาพ่อน้อยนี่เดือนหนึ่งขายได้เดือนละตันบ่ครับไส
คักกว่าหันอีกค่ะพี่น้อง
เอออีหลีบ่
ขอให้พี่น้องอุดหนุนใส่ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ สิเว้าเรื่องตักแจ่ว
เดี๋ยวนะ
นึ่งมาจน
เป็นชั่วโมงละ
ข่านยุบแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้
น่ากินครับ
ขาแม่พอ จะฉีกดีค่ะ
สุกคักแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะพุ่นน่ะ เป็นชั่วโมงนิดๆเนี่ยละเราปรุงแล้วได้พี่น้องบาด
หอมคักหอมแหน่เด้อครับ
ยกสิ่งออกจากนี้สก้อนมันฮ้อนครับพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับมากินข้าวกับนึ่งไก่เด้อครับนี่นะ
เดี๋ยวใส่ซิมเบิ่งก่อนเด้อ
ซิมเบิ่งน้ำมันกันลูกจางเค็ม
ซิมเดี๋ยว พอดีพอดีเอาเลยพอ
หนึ่งมัดโตได้มือนี่ แซ่บๆนั่นเดียวเด้อครับกับเจียวบองเจียวแมงดา
จำลองข้อซะก่อนเดี๋ยวมันสิสามารถคือตอนนั้น
แล้วเนาะ
พอได้
พอได้บ่
จ้ะ อู้เปื่อยบ่ละค่ะอู้
เปื่อยเปื่อย เดี๋ยวก่อนเด้อมันยังฮ้อนพี่น้องเลย โอ้โห
โอ้ย
ได้ระบาดนี่บางยาปิ่นนี่ถือลายพี่น้อง
ปวด ปวดนะ
<laughs> ครับ
อีหยังเกาะพอรุ่นเราอยากจะบอก ถ้าพอกะโทษที
โทษทีพี่น้อง นะครับ
จักอีหยัง
FC ทุกคนทุกท่านมาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อ ต้อง
เห็นได้เถอะพอเอาไปเลยค่ะน่ะ เก็บมันหมด
เอาแนวนั้น
คือยังไงไว้
แซ่บๆเดี๋ยวพี่น้อง
เอ๊ะคือค่ะ เดี๋ยวถ้าสิจำน้ำดอก เป็นไหนรสชาติ
แซ่บอ่ะ ทั้งแซ่บทั้งหอมครับพี่น้อง จำน้ำกันนะ ไหนมาคิดติดปาก เครื่องปรุงติดน้ำมือ
ความเข้มความนัวพอดีป่ะครับ
ลงโต๊ะเป๊ะเลย
เนื้อคือเป๊ะแต่ว่า
เมนูคืออยากมันก็สิเป็นจังซี่ละตำ
สมกับเป็นลูกแม่ปางครับผม
ผงชูรสเป๊ะ
<laughs>
สุดยอดเลยพี่น้องแซ่บมาเด้อครับทุกคนทุกท่าน
ใช่จะกินปีกมันนะพอ
เอาเลยเดี๋ยว
มันก็ห่อนอยู่จ้ะมันก็ทรมานอยู่แต่ว่ามันก็อยากกินห่อนๆโอ้
นะวันนี้
จุ่มจิ้มก่อน ช่ำๆ
เจียวแมงดาเหมือนกันฮะ ได้การไว้
สุดยอด
มาจะเมฆไอ้ปุ๋ยเอ้ย
ขึ้นหอยมาเมฆยาวนิว มาจำน้ำหนึ่งไก่แล้วเธอ ใส่กระเทียมได้หลายเลย
กับแจ่วบองบาน
ปกติหนึ่งไก่กับแจ่วบักนาวเนาะครับเนาะ
แม่นจ้าแต่ว่ามื้อนี้บักพริกเบิด ก็เลยกินแจ่วแมงดาแจ่วบองไปค่ะ
ซุ่มหัวปลูกไว้อย่างไงนำไม่ทันเนาะ
เมื่อเราพอใช้จัดการเมื่อวาน
พอดีขนาด
มันเปื่อยพอดีกินขนาดเลยเด้พี่น้อง
กินกับแจ่วแมงดากับแซ่บครับผม
ได้การเท่าเดี๋ยวมา
แม่นี่กับมีแจ่วแล้วแม่หนึ่งอะ แต่แจ่ว
นึ่งแบบนี้ได้สดน้ำพร้อม น้ำมันขึ้นโน่ได้กัน ครับก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อครับ ที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับ วันนี้หนึ่งไก่มดโตเลยครับพี่น้องกับแจ่วบองแจ่วแมงดาเฮ้าเดี๋ยวเรามอมครับพี่น้อง ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
มาแซ่บๆเดี๋ยวครับ